ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่รายการ GE Hot Gaming นะครับ แล้วก็อยู่เกม Apex Legends Mobile นะครับ และตัวละครที่ผมเล่นนะครับ หรือว่า Legend ที่ผมเล่นก็ ชื่อว่า Fade นะครับ แล้วก็ผมก็มีคอก Octane ใช่ไหม Octane แล้วก็ Bloodhound นะ Bloodhound เนี่ย ไอตัวทางขวาเนี่ยที่เป็นสี
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
เหลืองๆอ่ะ ตัวผมจะเป็นตัวตรงกลางนะครับนะ Fade เป็นฮีโร่ตัวมาใหม่นะ skill ของ Fade skill แรกของมัน ของเขาก็คือ จะเป็นการย้อนเวลากลับนะครับ คล้ายๆกับ skill ของไอตัวใน Overwatch ตัวหนึ่งอะแต่แค่ มันจะไม่รีเลือดนะ มันก็แค่ย้อนเวลากลับเฉยๆแต่ไม่รีเลือด ถ้ารีเลือดก็น่าจะโกงนะ ส่วน ulti ของ Fade ก็จะเป็นการ slow ศัตรูและทำให้ศัตรูล่องหนนะ คือมันจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน มันอาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะครับ เวลาผมเล่นแล้วอัดไปด้วยมันจะกระตุกนะ อันนี้ก็เกมแรกเลย หลังจากที่แบบ
ชุดของฉันจะระเบิดความเร็วเมื่อสไลด์
ผมไม่สบายนะเพิ่งหายไข้มา
เพื่อในกรณีที่มีใครคิดว่าจะหนีพ้น
อุ้ยได้หมวกทอง โคตรโชคดี โอเค หาอาวุธต่อ แล้วก็ skill ติดตัวของ Fade นะครับ คือทุกครั้งที่เราสไลด์มันจะติด boost นะ ก็ถือว่าดี มันค่อนข้างที่เข้าไวอยู่ โอเค เก็บ
น็อกศัตรูอีกรายแล้ว
เก็บเพื่อนน็อกศัตรูไปแล้วหนึ่งตัว
อยู่ในการต่อสู้
โอเค นี่อาวุธ sniper เป็น sniper
ฉันกำลังชาร์จ
โอเค
กำลังพุ่งไป
โอเค อุ้ย อีอย่างนี้ของแต่งเต็ม ว้าว โอเค เราไปช่วยเพื่อนดีกว่าปะ เพื่อนอยู่ข้างบน ผมยังทำวอลจะไม่เป็นนะ นี่ทำได้แค่นี้แหละ เอ้า ไม่ขึ้นให้วะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
โอเคกำลังพุ่งตุ้ยพุ่งไปข้างหน้า โอเคเก็บระเบิดกันต้องมีระเบิดไว้ใช้ โอเค วิกรอบฟ้า โอ้ ตรงนี้มีศพด้วย โอเค เก็บมา ตรงนี้มีศพอีก โอเค เพื่อนเราลงไกลจังวะ อีกคนหนึ่ง
กำลังพุ่งไป
เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเติมไวนะ ตัวเฟสเนี่ย อันติก็ได้ละ
กำลังพุ่งไป
เนี่ยค่อนข้างที่จะไวเฟสค่อนข้างที่จะไวนะวิ่งไวมาก อันนี้จะเป็น sniper นะ เราใช้ sniper ด้วย โอเค แล้วเราก็ ทิ้งของ <coughs> ผมก็ไม่สบายนะยังไม่ได้หายดี โอเค เดี๋ยวไปเติมเพื่อนดีกว่าเดี๋ยวไปเติมเพื่อน ไปทางไหนดีวะ ทางนี้ทางนี้ โอ้เพื่อนอยู่โคตรไกลเลย
กำลังพุ่งไป
เหลือแค่1 นาที มีวง safe zone อยู่
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
โอเค อันนี้ขึ้นได้
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวล3
เนี่ยผมยังทำไอ้นี่ไม่ได้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
โอ้ทำได้แล้ว มีอะไรมั่ง
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
วง safe zone อยู่ใกล้ๆแล้วและเรามีเวลา 30 วินาที
ต้องการกระสุนไฟฟ้า เฮ้ย ของนี้มี
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
เราอยู่ห่างจากเพื่อนมากเกินไป
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาเริ่มล่า
เกมนี้คนเวลาเจอคนนี่โคตรตึงเลยนะ
10 วินาทีมีวง safe zone อยู่ใกล้
บอทก็โหดเหมือนกัน ไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวคือบอทก็โหดเหมือนกัน
กำลังถูกโจมตี
เว้ย
ๆฉันถูกยิง พบศัตรูอยู่ในการต่อสู้
พร้อมครับที่มีคนของเรานะ Care package
มีไร พวกนั้นกำลังโจมตีเรา
มีแค่แพ็กเกจกำลังลงมา
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
มันดูง่ายจนน่ากลัวเลยล่ะ
ฉันลองให้การของศัตรู
นี่คือท่า finish him ยิง
แล้ว
พวกเขายิงใส่ฉันกันเหรอ
แล้วก็ เดิน
กำลัง reload
ข้ามีสายสุดท้ายทุกจัดการลานคราวเคราะห์ของพวกเขา
โอเค
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้ เลเวล3
โอเค
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
โอเค
กำลัง reload กำลัง reload
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ไอ้ข้างบนเนี่ย มันจะยิงออกทีละ3นัดกับทีละนัดนะ ยิงทีละ3นัดมันก็จะแรงๆหน่อย
ระยะห่างระหว่างเราชักไกลนัก คอยดูแผนที่ด้วย
มีเครื่องสร้างไอเทมตกลงมาใกล้ๆ
เราอยู่ไกลจากเพื่อนเราค่อนข้างที่จะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เราต้องรีบไป โอเค มี airdrop ตกลงมา
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3
เดี๋ยวอัปเกรดชุดก่อน อัปเกรดชุดไม่ได้ เพื่อนอยู่ข้างบนหัวเราสองคน โอเคถือว่าอยู่ใกล้ มี airdrop ตกลงมาอีกอันหนึ่ง อันนี้มีคนเปิดยาง เปิดเลย โอเค โอเค มันเป็นปืนอะไรอะปืนกลเหรอ
กำลังโดนยิง
มันเป็นปืนกลปืนกล
มีคนยิงมาที่ฉัน
อุ้ยเจ็บ
พบเป้าหมาย ฉันถูกยิงพวกนั้นกำลังโจมตีเรา กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
ที่นี่ถูกโจมตี
มีคนยิงมาที่ฉัน
60 นัดเว้ยเหลือ
พบเป้าหมาย
โอ้ดูสิ
ยิงหน้าให้ไอเวน
เข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเราฟิกาเทมีอีกทีมกำลังโจมตีเรา
โอเค
กำลังพุ่งไป
มีคนยิงมาที่ฉัน
มีกุญแจห้องนี้
โอเคกำลังไปเติมเพื่อน
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
เจอศัตรู
กำลังโดนโอ้ดูสิมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
กำลัง
กำลังชาร์จเกราะ
มี sniper อยู่ไกล
กำ
กำลังใช้ยารักษาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ลังพักชาร์จเกราะของฉัน กำลังรักษาบาดแผลอยู่
ตรงนี้มีศพอันนี้มันก็ต้องที่เรามานี่หว่าเราวิ่งวนเหรอ โอเค
skill ultimate พร้อมแล้ว
โอเคปืนสุดท้าย
กำลังพักรักษาตัว
กำลังพุ่งไป
กำลัง reload
ยังมีคนมา
กำลังขว้างระเบิด
ฉันถูกยิง
โดน
ฉันถูกยิง
โอ้ดูสิมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรากำลัง reload
มีคนยิงมาที่ฉัน
หาจุดยิงก่อน
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
ที่นี่ถูกโจมตี
มีคนยิงมาที่ฉัน
กำลัง reload กำจัดศัตรูแล้ว
กำลัง reload เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
ที่นี่ถูกโจมตี
โอเคตาย
ฉันชาร์จเกราะอยู่
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้ เลเวล 3 มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้ เลเวล 3 กำลัง reload
ฉันชาร์จเกราะอยู่
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
ระเบิดระเบิดระเบิดเก็บระเบิดไว้
กำลัง reload
มีเสียงปืนอยู่ใกล้ๆ
กำลังพุ่งไป ทีมครึ่งหนึ่งหายไปแล้ว มีสิ่งมากมายที่ต้องหายไป
ประทานพลังแห่งการมองเห็น กำลัง reload
ใครก็ตามที่ติดอยู่ใน Phase Chamber จะถูกกำจัดชั่วคราว พวกเขาไม่สามารถ
ฉันถูกยิง
กำลังโดนยิง ไม่อยู่เรานะทีมอยู่
อยู่ในการต่อสู้
กำลังขว้าง Arc Star
นอกศัตรูอีกราย
ระวัง frag grenade ศัตรูพวกนี้คนสุดท้ายก็ถูกกำจัด
ศัตรูถูกยิง
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3
เรามีโอกาสได้มีคนยิงมาที่ฉัน กำลังสู้กับศัตรู
นับดาวศัตรูบางส่วน
แต่เป็นร้านสุดท้ายของพวกเขาแล้ว amigos โอ้เย่
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3
กำลัง reload
กำลังกดปุ่มดีดตัว
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวล3มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ระยะห่างระหว่างเราชักไกลนะ คอยดูแผนที่ด้วย
โธ่ใช้ไม่ได้ไอเวน นึกว่าใช้ได้ มี airdrop ตกตรงนี้ เก็บของก่อน จะเอาไปอัปเกรด
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวล3
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
skill ultimate พร้อมแล้ว
ไหนปลักเอกอยู่ไหน
ฮะ
อ่ะทำไมเอาต่อกันอ่ะ
ต่อเลย ปลั๊กมันเสียบไม่ได้
เสียบตังนนไม่ได้เหรอ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เล
ไม่ได้
เอา
เวล3
ไม่ได้อะไรใช้
มันเป็นปลั๊กสองรูของแม่ไม่ใช่ปลั๊กสามรู
ฉันจะแวบกลับไปถ้าฉันต้องการ restart timeline ของฉัน
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
เอาตกอีก
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ระยะทางระหว่างเราช่างมากนะ
เราอยู่ในวง safe zone แล้วงั้นเหรอโธ่ฉันน่าจะได้วิ่ง
ฉันชาร์จเกราะอยู่
มี care package กำลังส่งมา
มี care package
ฉันกำลังชาร์จเกราะ ฉันถูกยิง ฉันถูกยิง
เริ่มสร้าง item กำลังมานะ amigos
กำจัดศัตรูแล้วศัตรูถูกจัดการแล้ว
อยู่ในพวกเขายิงใส่ฉันกันเหรอไม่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 ช่วยด้วยได้โปรด
เอา
กำจัดศัตรูแล้ว กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
รอบที่3เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
กำลังพุ่งไป
safe zone
เรามีโอกาสได้เปรียบกำลังอยู่ในวง safe zone แล้ว
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
ฉันถูกยิง มีหลายทีมโจมตี กำลังสู้กับศัตรู
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ทำได้ดีมาก กำจัดสมาชิกรายสุดท้ายในทีมศัตรูนั้นแล้ว ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
กำลังส่งไฟสัญญาณเกิดใหม่
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
ถ้ามีคนในทีมถูกน็อก กระเป๋าเลเวล4นี่จะช่วยฟื้นพวกเขาพร้อมมอบพลังชีวิตและเกราะโบนัสให้ มีกระสุนพลังงานตรงนี้
คำเตือน
มีพานท้ายตรงนี้
กระตุก
วง safe zone กำลังขยับ
เลเวล 3 มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวล3เรามีโอกาสได้เปรียบเราอยู่ในวง safe zone แล้ว
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังลงมาของขวัญจากเหล่าเทพ มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมา
เพื่อนมันไปโดนน็อกตอนไหนตรงไหนวะข้างบนเหรอ
skill ultimate พร้อมแล้ว มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
เลเวล 3
safe zone
กำลังกดปุ่มดีดตัวดูสิเขาที่ใส่ฉันจะเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
ที่นี่คือวงถูกจัดการแล้ว
น็อกทีเดียว2ตัว
กำลังถูกโจมตี
มีคนเดินมาแต่พวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่
อุ้ย โอ้แม่งเอาอันติลงอย่างนี้เลย
กำลังพัก
สู้ๆเพื่อน
มีคนยิงมาที่ฉัน
ไหวเปล่า
ยิงมาที่ฉัน
ฉันถูกโจมตี
โอ้แพ้ ได้ที่2แพ้ตัวเดียว โอ้โห แม่งจังหวะมันลงมาดีจัดเมื่อกี้ จังหวะเราย้อนเวลาเราโดนมันอันติเลย โคตรแย่เลย โอเคครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ